ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวราญ นอนนาคือเก่าครับ นี่พาพี่พาน้อง ขึ้นป่าคือเก่าครับ ขึ้นภูครับมื้อนี้
หารอเบิ่ง
หารอเบิ่งเห็ดอีกครับ ที่แรกว่าสิพาพี่พาน้องไปหาหน่อไม้ครับ เข้าป่าหน่อไม้พอดีมาฮอดพี่อ้ายเพิ่นว่าไปรอเบิ่งเห็ดอีกเบิ่ง พามันออกอีกเพิ่นว่า เห็ดก็ว่ายแล้วครับ ไปหาเลาะเบิ่งเห็ดละโงกครับ ครับ ไปลุ้นกับบ่าวราญว่าบ่าวราญสิหมานบ่มื้อนี้ ครับ มื้อนี้ก็มากับแม่บ้านคือเก่าแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
พาพี่พาน้องย่างขึ้นเขาครับมื้อนี้ ไปลุ้นกันเบิ่งว่าสิหมานบ่ ว่านฝนก็ตกครับพี่น้อง เอาแห้งว่าน ว่านหยุดไป เฮ็ดเวียกหน้าครับ เอาล้านไปตัดเข่าเมื่อวานนี้ ไปครับ ไปลุ้นกับบ่าวราญ ขึ้นภูเนาะครับเนาะ ครับเห็ดกอครับ
ไสน้อคะ อืม
ออกอยู่ข้าง ครับนี่ดอกหนึงครับ ครับ เห็ดก็เริ่ม ว่ายแล้วนะครับ หายากแล้ว มาเล่มเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้มาเล่มเห็ดครับ หาเลาะเบิ่ง หาหมาน ครับตาแม่บ้านก็เก็บไปแน่แล้วครับ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเขาเบิ่ง ครับเห็ดลังเขียวครับ ครับเห็ดขาวดินครับพี่น้อง ขาวดินดอกงามๆเลย
เขียด
เอาเก็บเห็ดขาวดินครับ ดอกงามๆครับพี่น้อง
เอ้า นี่ก็ได้
เป็นเห็ดหยัง อันนี้เพิงบ่
เฮ็ดเผิง เกิดนำกันเลย
ครับพี่ครับดอกนึงครับ ดอกบานแน่เลยครับ
อืมแข็งอยู่จ้า
หาดินทั้งคู่มันดอกใหญ่แน่ครับ ครับสองดอกครับ สองดอกนี้งามเลย ครับก็ได้แน่นะครับเห็ดร่วมครับ เห็ดกอเห็ดขาวดินแน่ เห็ดเห็ดร่วมๆครับมันนี้ ครับเห็ดขาวดินครับ ดอกงาม ฝนตกใส่ครับ ครับดอกนึง ฝนตกใส่ขี้ดินฟงใส่หลังมุมเบิดครับ มีแต่ขี้ดิน ครับเห็ดอุงนกครับ ดอกบานแน่แหละครับ ฝนตกใส่เพิ่นเมื่อวานนี่ เมื่อวานบ่าวล้านบริพาพี่พาน้องขึ้นมาป่าครับ ออกเป็นหมู่เลยครับ
ถอเบิด
แต่ว่าดอกเถาครับ
นี่แหละทับ
ดอกเถาก็มีดอกบ่เถาก็มีครับเลือกเอา ถ้าฝนบ่ตกใส่เพิ่นก็สิบ่เป็นหยังหรอกครับ นี่ดอกนึง ฝนตกใส่เมื่อวานนี่แหละครับ ถ้าแม่นมาเมื่อวานนี่พอดีเลยงามๆ แต่ดอกบานพี่น้องมึง ดอกบานหลายแห้งครับ
ตัวนี้ได้อยู่
เอาได้บ่ตัวนั้น บานที่หมดเลยครับ บ่เอาได้บ่ ครับ ครับ แต่มันฝนบ่ตกใส่เพิ่นเมื่อวานนี่เต็มกระตาครับโพ่นเดียว ออกอ้อมโพ่นเลยครับ แต่ว่าดอก บาน ดอกได้เอาได้ก็เอาครับ ครับสองดอกครับ ครับ ออกหลายครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบานแน่ แล้วก็ม้วนเลือกเอาม้วนแข็งครับ ครับเห็ดโคกครับพี่น้อง หลายแห้งครับ เป็นขาวอยู่ครับพี่น้อง คนละคนเพิ่นก็กินอยู่ครับเพิ่นเอาไปหนึ่งจุกแก้ว นี่ครับ เป็นเนื้อขาวเลยครับ มาล้านน้ำวาวแล้วครับ ออกเลี้ยงแถวกันโพ่น เต็มโพ่นเลยครับ นี่จะดอกใหญ่ๆงามๆนะครับพี่น้อง ครับนี่สองดอกครับ ครับเห็ดทานไงครับ ออกงามๆ เอาไปแกงร่วมกันครับ ก็แซ่บคือกัน ถ้าเก็บไปใหม่ๆไปแกงแซ่บอยู่ครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ ครับเห็ดทานใหญ่นี่ถ้าปล่อยไว้ค้างคืนเพิ่นก็สิออกจืดแน่ครับ ถ้าแกงโลดก็แซ่บอยู่ครับ ครับเห็ดกอครับ ครับเห็ดกอเขียวครับ ดอกแข็งดีอยู่ครับ นี่ครับดอกนึง ครับเป็นกอดอกหนึ่ง ครับเห็ดกอครับ ตัวนี้กอเหลืองครับ
เอ้า
ครับดอกหนึ่ง ฝนตกใส่กับเพื่อนแน่ครับ เห็ดดอกพะงามปานใด ครับกระตาก็ได้แน่ละเห็ดร่วมครับมันนี่
บ่ได้ถ่ายเบิดจ้ะ
เอาไปถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่ง มันดอกได้งามก็จังถ่ายครับ ครับ กอเขียวครับ กอเขียวเนี่ยแกงแซ่บครับดอกเพิ่นแข็ง
ดอกยังยังแข็งอยู่นี่จ้ะของแข็งดีอยู่ ของแข็ง <laughs>
ครับเห็ดกอเขียวครับ บานก็แข็งอยู่ครับ เอาไปแกงร่วมกันครับ ครับเห็ดก็เริ่มไหวแล้วครับ หายากแล้ว เก็บเห็ดร่วมๆไปครับ นี่ครับ เก็บไปเก็บมากก็สิเต็มกระตาครับ
นี่อ้ายดอกน้อยน้อยงามๆ
ยังมีตัวนี้ นี่ครับ
มันแข็งดีอยู่จ้ะงามๆอยู่เลย
ครับสองดอกครับ ครับ เห็ดอุ้งนกครับ ครับดอกบานดอกหนึ่ง
เอาดอกเอาแต่ดอก ดอกโอ้ยบานเน่าแล้ว
ดอกน้อยขึ้น ครับเห็ดขาวดินครับ ดอกแข็งดีอยู่ครับ เห็ดอุ้งนกสองดอกออกน้ำกันเลยครับ ครับ เห็ดอุ้งนกครับ ครับเห็ดก้อครับ เห็ดก้อดอกเดียว
เห็ดเริ่มวายแล้วจ้ะ เริ่มหายากแล้ว
ครับกระตากระสิเต็มแล้วนะครับพี่น้อง ครับเม็ดนาแลครับ ครับแสงแดดกระซองเนี่ย ครับ ดอกบานเนี่ยก็แข็งอยู่ครับเอาไปแกงร่วมกันครับ แต่มารอลุ้นกันเบิ่งว่าช่วงเฮ็ดไหว้นี่บ่าวล้านสิพาพี่พาน้องไปหาคลิปหยัง ถ่ายคลิปหยังให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งครับ ครับ ใต้ใบตองก็มีครับ
เอ้าเปื่อยแล้วนี่
ครับเถ่าแล้วครับ
ดอกนี้ได้อยู่
เมื่อวานมาได้ขึ้นมาที่ไหนเนาะ เพชรนาแลครับ ดอกงามๆเลย ครับเพชรนาแลครับ ครับดอกบานดอกบานก็เอาได้ครับแข็ง ครับดอกน้อย นี่ครับหมูหนึ่ง หมูเดียวกันนะครับ โอ้ออกเป็นแถวเลยครับ
โอ้ ฮะ ดูข้ามใหม่
หาหักใหม่ครับ ครับมีสองดอกครับ
ดอกน้อย
ครับอยู่ข้างกอหญ้าครับ ครับ เห็ดตะไคร้ครับพี่น้องมาพ่อโพ่นเก่าแล้วครับมาเบิง เก็บไปงวดก้อนนี่ครับ
นับเบิ้งบาลานนับเบิ้ง
นับเบิงครับ มา
หนึ่งแล้วจ้ะ
มานับเบิงครับแมววาวล้านครับ ว่าเห็ดเบิดเกิดเห็ดไหว้ก็คือเก่าแล้วครับเพราะว่าพี่อ้ายเพิ่นหูจัก ห่มจักโพ่นมันครับ เพิ่นก็ผ้าเลงใส่ ครับ เอฟ ซี มากก็สิบ่ได้คือเก่าแล้วครับเพราะว่าบ่ฮู้จักห่มมัน ก็ขึ้นมาไกลแน่
ช่วงนี้มันไม่ได้เกิดทั่วไปหรอจ้ะมันเกิดเป็น โฮม ตั้งใจนอกกับตาเดี๋ยวเด้อ
ครับ ดอกบานก็มีบานก็ยังแข็งอยู่ครับ
แข็งอยู่ สี่เลยจ้ะ ห้า
ให้แม่บ้านเพิ่นนับเบิ่งครับ
นับ
นี่ครับตอนนี้กำลังเป็นจูมงาม โอ้โอ้ขาหัก
หก
ดอกน้อยไปต้องนับ
นับบ่
มานับดอกดอกน้อย ครับนี่ครับหมู่เดียวกันนะครับอ้อมโพ่น คือตีนผู้ครับเจ็ดครับนี่ ครับ ออกซ้อนกันเลยครับ เจ็ดแปดครับ
เก่าแล้ว
แปดดอกนั่นละ นี่ดอกเก้า เก้า นี่ครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ครับ ไปอีกครับยังอีก สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกดอกแล้วครับ คือจะเป็นหมู่สุดท้ายเฮาแล้วครับเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเมื่อบ้านนะครับ ครับนี่ครับหมู่เดียวกันนะครับสิบเจ็ด สิบแปด ยังไงครับนี่นะที่ใต้ไปตอง สิบเก้า ยี่สิบ ครับยี่สิบเอ็ด ครับนี่ครับยังมันเบิดครับ อ้อมโพดมาฟังพี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
ดอกหน่อยก็ยัง
ครับดอกน้อยก็มีครับเอาไว้ก่อนเนาะ
จิ้มมาบานตา
ครับ มันนี่ยี่สิบสี่ดอกครับในหลายก็มันนั่นครับ เต็มตาเลยครับ ว่าสิบ่ได้เฮ็ดกับมันอยู่คือเก่าครับ มาพอเฮ็ดแต่ไข่หมู่หนึ่ง หมู่สุดท้ายครับเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเมื่อบ้านเนี่ย
อ้าว
ครับหาเห็ดมามื้อนี้ก็ได้โดนเติบแล้วครับ ได้เวลาพาพี่พาน้องมาบ้านนะครับ เห็ดบ่าวราญมื้อนี้ก็เป็นเห็ดร่วมครับ เห็ด มีมารอบสุดท้ายครับพี่น้องว่าสิบ่ได้เห็ด มาพอเห็ดตะไคหมู่หนึ่งครับโพ่นหนึ่ง เต็มกระตาคือเก่าครับ พอสิมาหาเห็ดละโงกก็บ่มีครับ ใหญ่เลยพามาเบิ่งโพ่นเห็ดตะไคร้ก็พอโพ่นเห็ดตะไคร้โพ่นหนึ่ง ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวราญนำแน่ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญ ว่าช่วงนี้ก็ช่วงเฮ็ดไหว้ครับ ว่าบ่าวราญสิไปพาพี่พาน้องไปหาเฮ็ดหยังอีก ครับคลิปนี้ก็มีเพียงซ้ำเหนือเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ ครับไปเมื่อบ้านครับ